ธนบัตร ยี่สิบ บาท รัชกาลที่ เก้า รุ่นนี้รับซื้อหลักหมื่น สวัสดีค่ะ ฟ้าจากร้านราชาธนบัตรไทยค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาอธิบายถึงธนบัตรนะคะ ที่ถือในมือเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทหน้าหนุ่มเลขแดงนะคะ ที่สภาพสวยๆทางร้านรับซื้อสูงถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ใครที่มีนะคะ สังเกตง่ายๆ สาม จุดนะคะ ก็คือ หนึ่ง หมวด สอง ตัวเลข สาม ลายเซ็นนะคะ หมวดนี้นะคะจะเป็นหมวด เอฟ เจ็ด ตัวหนังสือสีแดงนะคะ และก็จะต้องเป็นลายเซ็นพญาโทนวนิกมนตรีเท่านั้นนะคะ เป็นลายเซ็นและหมวดหมู่ที่ผลิตน้อยที่สุดนะคะ หายาก โดยสภาพใหม่ๆแบบนี้นะคะ ค่อนข้างหายากแล้วนะตอนนี้ ถ้าใครมีนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะคะ สามารถขายกับทางร้านได้ราคาสูงถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทเลขแดง ไม่ใช่ลายเซ็นนี้นะคะ เป็นลายเซ็นอื่น สภาพสวยๆอย่างนี้ก็สามารถขายกับทางร้านได้ราคาหลักหมื่นต้นๆ ถึงหมื่นกลางๆกันเลยนะคะ ใครนะคะที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถาม สามารถแอดไลน์ แอท คิงแบงค์ หรือจะ walk in มาที่ร้านราชาธนบัตรไทยนะคะ เปิดให้บริการสาขาบางใหญ่ใกล้กับห้างเซ็นทรัลเวสเกต สาขาที่สองอยู่ตึกแดงจตุจักรชั้นสองโซน เอ ค่ะ ประเมินราคาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ